แล้วก็ พี่น้องเกือบตกคันไถนา สวัสดีท่านผู้ชม สบายดียามสวยพี่น้องตอนนี้เก้าโมงกว่า พ่อเฒ่าก็ร้านเคยกะ มัดขาวคือเก่าพี่น้อง โบกแป้งลง มันเหงื่อออกระเบิดเลยแป้งพี่น้องเอ้ย <laughs> สันหน้า หนังหน้า ขี้คันคากก็ออกมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านหวังว่ามื้อนี้คงสิ มัดแล้วคนแล้วพี่น้องหวังว่าคงสิได้ปั่นเนาะ ล่าสุดฝนตกลงมาเมื่อเช้าประมาณเจ็ดโมงพี่น้อง กำลังเฮ็ดกินคั่วกบอยู่ แล่นพี่น้องเอ้ยปกเขา ปล่อยโลดอันนี้ก็ว้ายแต่ดำนะคือบ่ตก ให้ดูดน้ำ หมดเป็นหนอง <laughs> ได้แต่ปล่อยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายมันก็เศร้าพี่น้องแต่ว่า เบิ่งเด้อเทิงผ้าพี่น้องเห็นบ่ อืม เทิงผ้า หิวน้ำลง ให้ <coughs> กระถากับร้านเคยกินก่อน พอกระท้องหักกับมาพี่น้องยั่วลูกลูกไห สักตายน้ำอยู่ มื้อนี้เจ๊ดำบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องบ่เห็นมา เพิ่นเอาหลานมาคือบ่มากินปิ้งไก่ว่าว่าสิปิ้งไก่บ้านสู่กิน <coughs> อิหยัง ซึ่งหยัง ซึ่งพันแนมหนา ฮะ น่าลงมาน่ะใส่โลด อื้อ อื้อ ฮะ น่าก็ได้จักหายสาม ก็ได้หมัดได้สามหายหายที่สี่กำลังลง สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่อีกหกหายพี่น้อง หมัดอีกหกหาย ก็แล้วจบพิธีปีนี้ แล้วก็คนละบาทนี่ เพื่อลงมาน้อยแท้ต่อคือเบิดแหละ โอ้ยลงมาเผื่อไว้กลัว จะลงมาสามร้อย บ่ ใครกินข้าวกับหยัง
สบายดีเนาะ ที่เกียก็ต่ำทั่ว
เอาเยอะกูกระป่นกบ <laughs> เจดำคือสิหัวก็อยู่กกตับผู้เนาะพ้นตกมื้อเช้าเนี่ย <laughs> เซ็ตอีบ่วงแล้วเนาะ
ของที่แห้งเนาะครับ
เอ้ยว่ามันสิแห้งกูลูกกั้นใจอยู่หมับหมับอยู่
มาถึงปลายมัน
เจดำว่าเซ็ตอีบ่วงแล้ว
เบิดแต่แหละ
จักเขาสิลงปิ้งไก่มันไปสาย
ทำไมเราขามหวยบ่
โอ้ยไปหาเอื้อยเสี่ยวแล้วคะแนนนั่นนะ ว่าสิมากินปิ้งไก่ ไปหาเอื้อยเสี่ยวแล้ว แห่งกระจมแต่ว่านน่ะอยากไปจะอยากขาดอยากหล่อว่าซั่น
หวยแล้วจริงหวยแล้ว
ติดกันแห้งขาดกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยกันบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งลงมาหากันอยู่หม่องเลี้ยงงัวน่ะเบิ่นหาเพิ่นก็ขึ้นไปหาเขา
ว่าเราคิดแห้งแล้ว คิดถึง
เฮ้ยคนแล้วล่ะบ่เฮ้ย คนแล้วล่ะบ่ ปั่นล่ะบ่ ผัวทั้งจะไปปั่นข้าวให้เนาะ เลี้ยงงัว
คนก็เพิ่นก็กัน
อืม คือคนแล้วแต่เช้าเธอหรือว่าเพิ่นคนแต่บ่คืนบ่ ที่เพิ่นลงมามัดวางค่ำๆหาได ข้องมาไก่ทองกับเจ๊ดำว่าสิลงมากินปิ้งไก่บ้านพี่น้องบ่เห็น จมเจ้าอยากขาดแต่บ้านนี่พุ่นนะอยากเลาะนะ <coughs> ไปไปกินแกงหน่อไม้อยู่พุ่นแหละบ้านโน่นน้องซิโน่พุ่นอยากไปหาเอื้อยเสี่ยวว่าซั่น จักฮอดไสแล้วว่าซั่น
แล้วก็โทรมาว่าว่าเขาแม่พ้นที่ห้ามเขาแล้วเนี่ย
เพิ่นว่า
ฮอตมากเจ้านี่
<laughs> เธอเอากันอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พ้นสิห้ามเขาก็เลยมามัดเขาซอยกูแหน่เพิ่นว่า
เอาเพื่อนเอา ตัดเอาเด้
โอ้สัมโพตัดมันได้หลายแล้ว แล้วแล้วบ่บัดนี้เขาเกี่ยวเขาน่ะ
จากเด็ก ยังบ่หลาย
เอาหมดร้อยหนึ่ง ข้าว
เจ้าฮักก็เบิดร้อยหนึ่ง
ข้าวตัวเทิงน่ะฟ้าหนักกะลีต่างกัน มันคนละแนวเลย
ต่างกันได้
ความหนักนี่
เว้ยมันงามมันก็นักเขาอันเดียวกันนี่แหละ
บ่มันก็บ่มีเพื่องนะนี่ ก็งึดอยู่
ถ้ามันงามมันก็นัก
เฮ้ยคนละแนวเขาน่ะ
เขา
ตัวนั้นน่ะเม็ดเกี้ยงๆนี่เม็ดคนๆ
อืมก็แยกออกอย่างไรพันมันก็
เอาตัวนั้นแหละ
หน้าหายเดียวน่ะแยกออก
บ่ได้กับไห้น่ะเด้ ไห้หน้าน้อย ตัวมันยังสามไห้แม่นหมด
พายมาเกี่ยวข่าวไว้บ่มามัดนี่ประกาศด่วนเด้อ ประกาศด่วนมาเกี่ยวข่าวไว้ผัดบ่มามัดซอยนี่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้แนวนี้
น้องชายบ่สิเหลมา ต่อเดียวเราก็ต้องลุก
ใช่ไผซะนั่นน่ะ
ลงซ้าย
เออน้องชาย บักวินมาหุบเขาน่ะ โอ้ย <laughs> กระจุกกระจุย
เอาแลขึ้นแล้วบ่
มันเหล่นะใช้มาบ่
ไผสนาดสองคนเฮ้ยย่างนั่นน่ะน่ะ
เอา เห็นได้ใดลูกน้องชายกับเนาะลูกว่าจัก ลูกชายเธอว่าจักนะ
เจ้าลูกชายบ่จักน่ะผู้น้อยๆน่ะ
ซ้ายอันนี้
นะพุ่นนิดหน่อยนะ
บักวินอันนี้นะ
พุ่น
พูนพูนนั่นน่ะ
น้องลูกชายเธอนั่นเด้บัดว่าเด้
คือปลาทองบ่ย่างทางใต้น่ะ ผู้หญิงได้ใคร
ฮะ
ผู้หญิงได้ย่าง
หน้าเมเถา
ปลาทอง
บ่
ใช่เธอเขาเสียมายังเนาะ
อืม
ว่าจันว่าลูกชายเธอคือนะ
ลูกชายอยู่พูดอยู่น้ำเมีย
ระหว่างเนาะ
เนี่ยเมียเก่ามันบ้านได้ซะ
ระหว่าง
เนี่ย
เขาบ่มาดอก
ประกาศประกาศไผมาหมัดไผมาเกี่ยวขาวมาหมัดด่วน มาเกี่ยวขาวไว้ผมบอกมาหมัดซอย <coughs> ไผอันเอามักถั่วมาให้เฮ้ยอีเดือนบ่
บักทั่วบ่นี่
มักถั่วเอามาต้มกินได้น่ะนะ
เห็นมันเอามาแล้วเขาบ่ว่ามาแล้วนะ
มันว่าว่านนี่นะ สิเอามาให้เขาจะบ่มือเอา
มาแล้ว
เอามาต้มกินในมันมันว่ะ
กู้บ่
บ่แม่นมักถั่วนี่มักถั่วสันมันว่ะ เป็นคนๆดอกบ่เคยกินจักเทื่อ
ตัวนี้น้อยบ่
บ่หน่วยใหญ่กว่าปมืออีก
โอ้ยก็คือ
สั้นๆจะคือมักมัก จะคือมัก มักอิหยังวะมักแต่แห่มักถั่วแห่น มักที่มันมันกินคนคันๆนะแต่มันสิตุยๆ
หมากอีหยังหมากถั่วอีหยังนั่นเนาะ
บ่เละเจ้าเพิ่นไว้นะสาย
โทรศัพท์บ่ได้
คอยไหว้แล้วคอยขันโฆษณาเลย ฝากเบิ่งซ่องพอที่แท็กนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งผักส้มแหน่ บ่มีผู้เบิ่งผู้ส้มนะพี่น้องเอ้ย
เราไปโลก
สามเดือนก็บ่ได้เงินเดือนเทื่อหนึ่ง
ฝากกดไลค์นี่เด้อ
ฝากกดไลค์กดนี้แหน่พี่น้องเอ้ย
กดแลน
กดแล่นกดไลค์ อย่าว่าไรแต่ส่องเจ้าของก็ยังงั้น <laughs> พี่น้องเบื่อเลยแหละ ตื่นมาค่ะมาอยู่แต่ไห้แต่หน้า ถ่ายแต่อันเก่าพี่น้องวะ
ไปใช้เนาะ
จะแขบไปใส่พี่น้องเอ้ย
คนเฮ็ดหน้าเนาะ
คนเห็นหน้าก็อยู่กับไห้กับหน้าเนี่ยเออทิ้ง
บ่มีแล้ว
แดดออกมาเลยเด้อบาทเนี่ย
อยู่น้ำธรรมชาติเนี่ยมัน สะดวกตาพี่น้อง
อ่ะอดเอาพี่น้อง
ได้พวกสองรถ
จังได้กันแล้วแหละมื้อนี้นะ
ตกเลย
ประมาณสองรถ
มันหักบนน้ำของเขาเนาะ
ประมาณสองรถปลายสามรถผู้เด้อ คือว่าอะไรต้นน่ะผัดน้อยๆให้นั่นนะ
แค่นี้เนาะ มันหดบริณาของเขาพอ
เออโอ้ยยันสองรถนี่แหละ เฮ้ยอีกันเฮ้ยคุณ อีกันกับบักเบิ้ล
ตัดผมบ่
เออสิไปตัดผม
คือบ่ให้ลูกไปวะ คือว่ามามัดเขาวะ
<laughs>
สมัครได้ออกไหม
ประกาศฮะบ่มามัดข้าวซอยเพิ่น มัดข้าวซอยเสี่ยวประกาศหาลุงเสี่ยวพี่น้องเอ้ยปัดเสี่ยวไปซอยนะผัดบ่มาซอยเสี่ยว
เนี่ย เนี่ยเข่าแล้วเหรอ เปลี่ยนเสียโพ
บัดเสี่ยวไปซอยบ่มาซอยเสี่ยวประกาศหาลุงเสี่ยวด่วน
ของไปเสียโพแล้วหยัดเข่าเลย
รถอาทีดีแท็กอันไปปั่นเขานะกัน ขาดเบิดว่าซั่นไปเปลี่ยนขาดในบ้านห้วยม่วงพู้
ถึงงานเล็ก
เปลี่ยนเองอีกเลย
ดีแท็กก็ไปม้างน้ำลุงลุงสร้างอยู่บ้านห้วยม่วงพู้ลุงเตี้ยโทรเอาไปม้างซอยกันว่าซั่น
เฮ็ดเอง
มันจังไวว่าซั่นเพราะว่า
ห่อเฮ็ดเป็นบ่
งานน่ะค้างอยู่สองล้านว่าซั่นว่านนี่นั่นรถผัดเบิดเบิดขาดก่อนว่าซั่น
ถึงงานเล็กเลยได้บาท
ถึงงานเร่งรถพมาตาย
ไทยก็เป็นเละเอาเลยเด้
และ ย่านมาล้านเฮาย่านย่านสุดท้ายนี่นะ
บอกแล้วสุดท้ายเพราะว่าเขาปั่นแล้วแล้วให้เขาเอาขึ้น คันปั่นแล้วเขาก็ไปต่อแล้วเขาบ่ได้ขึ้นให้ได้
อืม
คันสุดท้ายกันนี้ ปั่นแล้วเขาก็ขึ้นนำ
บ่มาแล้วว่าเนาะพ้นเนาะ
เบิดงานแหละ
แล้ว ลื้อเอาผาตั้งออก กองเขา
มันมาเลยนะ
กี่ขานลงไปเอาแหย่งอีดำมาได้เหรอ
เบิดแล้ว
คนละจังฟู
มาทำนี่แหละมาแต่ปีกย่อยๆอยู่แล้ว
ประกาศหาลูกเคยด่วนท้าวโตโน่ กับพ่อมินนี่ น้องเคยน้องพี่น้องมาหมัดขาวด่วน มาเกี่ยวไว้พอประมาณหมัดโอ้ยแล้วกัน
ลงหน้าเบาดาว
เจนเจนอดำมาจ้างเซยนะฮะเราจะคน
งานเก่าเพิ่นนั่นแหละ
สองคน บ้างแหละพี่น้องเอ้ยทงหน้าหมู่เฮาเนาะบ่เห็นสีเหลืองทองละได้
ตรงเดียวยังเจ้าเดียวแล้วอยู่ผู้ละไปทางแล้วบัด
ยังเจ้าเดียวอยู่ใต้พูนผู้ ผู้เด้ผู้ ท่านเจ้าน่ะเมิดก็เรียกแม่นเรียบร้อยเนาะอันนี้ข่าวเจ้าซะว่านี่ว่าสิจ้างคนงานได้อีบ่
คลิปหน้านี่คือแล้วเบิดเลย
เพิ่นว่าสิจ้างสองคนเพิ่นว่าคำว่านนี่ เขาเจ้าหาให้
มันแล้วสองคน
หาให้เฮ้ยสองคน
มันหยอกกันยัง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 อยู่หันแล้วเนี่ย
<coughs>
หลายคนแล้ว
เก็บภาพเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปฮุบผ่อนข่าวน้ำข่าวกันจากข้าว สิลงคลิปพร้อมพี่น้องฮุบผ่อนข่าวให้ข้าวมัดก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกฐานทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกฐานที่เขามาหับชม สบายดี บ่เห็นเท่าหน้าจะคล้องพี่น้องตะเวียนแหย่ตา